ครับ ชัดเจนนะครับ พอดีมือไปโดน <laughs> ปุ่มหยุดนะครับ นี่นะครับ กลับมาชมคลิปต่อนะครับพี่น้องนะครับ กข.6ต้นเตี้ยน่าน 59นะครับ ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ขอย้ำนะครับ นี่ครับ แปลงจากต้นพันธุ์เป็นประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวจะเบิ่งแปลงเบิ่งต้นหญ้าแล้วกันนะครับนี่ นะครับ ท่านต้นหญ้านะครับ ท่านมีต้นหญ้ามันสูงกว่าเขานะครับ นี่ครับ ถ้ามันมีเขาดีเขาเด้งมันจะระดับเดียวกันกับต้นหญ้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัดประเด็นดราม่านะครับ ตัดประเด็นดราม่านะครับ ท่านพี่น้องเอาไปแล้วนะครับ มีเขาปนเขาดีดเขาเด้งนะครับ มันก็คืออยู่กับพี่น้องเองครับ อาจจะอยู่ในแปลงหน้า หรือว่าอยู่ในขั้นตอนที่ พี่น้องเฮ็ดอาจจะมีเขาเหี้ยเขาปนเขาแกมเขาแจม หรือว่าพื้นที่ข้างบนเพิ่นเฮ็ดหน้าวาน นะครับ มันหลวงมันหล่นมันเหี่ยมันไหลมานะครับ หรือว่าไปตกกาอยู่ในแปลงกาหน้าเก่า นะครับ <coughs> ก็คือให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับ นี่เป็น ถ่ายสดๆนะครับ ถ่ายสดๆจากแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อเป็นการตัดปัญหานะครับ บางคนเอาไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีข้าวเจ้าปนข้าวกข.6สูงปน นะครับพี่น้องมือเอานะครับ สำหรับแปลงหน้านี่ผมเฮ็ด ปลูกเมล็ดพันธุ์มา3-4 ปีนี่แหละครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะติดข้าว เจ้าบ่มีเลยนะครับ เพราะว่าปลูกแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียว นะครับท่านจะมีปนก็จะมีกขแม่โจ้2นะครับ เพราะว่าเคยปลูกนะครับ แต่ว่าก็หลายปีแล้ว นะครับท่านมันจะเหี่ยมันหล่นในพื้นในดินก็จะมีประมาณนั้น นะครับ แต่ว่าแม่โจ้2ท่านเพิ่นมีปนเพิ่นจะขึ้นแล้ว นะครับเพอเพิ่นแก่ไวกว่านะครับผม สำหรับพี่น้องที่ถามนะครับว่า <coughs> อันสมมุติว่า ซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับ หมายถึงจากหม่องอื่นหรือไสก็ตาม นะครับ มันมีข้าวปน ข้าวเหนียวปนข้าวกขสูงปน ข้าวเจ้าปนนะครับเท่ากับ ตีเป็นข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเขาเอื่นข้าวดีดข้าวเด้งเขากะเกี่ยวออกนะครับ ครับใช้เคียวเกี่ยวนะครับ เกี่ยวออก นะครับ มันก็จะสูงลื่นกันอยู่หรอกครับ ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเตี้ยนะครับ เตี้ยก็คืออยู่แค่ประมาณ 90 เซนถึงเมตรหนึ่งนะครับ ข้าวตดปนมันก็จะสูง เฮาก็เก็บเกี่ยวออกนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ท่านโดยเฉพาะนาหว่านมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์การปน การแกม การแจม การดีด การเด้งสูงนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจบริบทของเจ้าของนำนะครับ แล้วก็หลายคนหลายท่านนะครับ ลูกค้าเพิ่น พี่น้องนะครับ พี่น้องก็เป็นลูกค้านะครับ เพิ่นโทรมาเว้าให้ฟังนะครับว่าซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ จากวิสาหกิจชุมชนนั่นนี่โน่นนี่นั่นนะครับ มาก็ปนนะครับ ข้าวปนหลาย หรือว่าซื้อมาจากโน่นนี่นั่นก็มีข้าวปนละ อันนี้ก็ <coughs> มันขึ้นอยู่กับบริบทหรือว่าขั้นตอนนะครับ หรือว่าความใส่ใจนะครับ ของแต่ละคนแต่ละหน่วยงานของแต่ละร้านค้าของแต่ละกลุ่มนะครับ ส่วนของผม ผมจะเฮ็ดเอง ผมก็จะตอบให้ได้ปัญหาโดยตรงนะครับ คันเป็นหลายคนเฮ็ดนะครับ บางคนพี่น้องเพิ่นว่า <coughs> สิ่งที่ได้ตอบรับกลับมาก็คือว่ามันอาจจะมีปนบ้าง เพราะว่ามันมีหลายคนร่วมกันทำนะครับ บางคนอาจจะมักง่ายนะครับ ไม่เก็บเกี่ยวข้าวดีดข้าวเด้งออกก็อาจจะมีปนบ้างนะครับ นั่นคือบทสุดท้ายนะครับ ของที่เฮาไปปลูกแล้วไปดำแล้วมันเกิดขึ้นนะครับ เพิ่นก็จะให้เหตุผลประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็บ่แม่นเหตุผลหรอกครับ มันคือเป็นความจริงนะครับ เพราะว่าลางคนลางครั้ง บางคนบางท่านนะครับ บางกลุ่ม <coughs> นะครับ เฮ็ดกะประมาณมักง่ายนะครับ กะบ่เกี่ยวออกนะครับ คันมีพ้อข้าวปนกะบ่เกี่ยวออก หรือว่าขั้นตอนการเก็บเกี่ยวก็ใช้รถเกี่ยวเกี่ยวเลยนะครับ มันก็จะมีเมล็ดพันธุ์ตกค้างนะครับ อยู่ในรถเกี่ยวนะครับ ซึ่งของผมเองผมจะใช้รถเกี่ยว แต่ว่าผมจะใช้เกี่ยวเมล็ดพันธุ์เดียวโดยเฉพาะนะครับ ก็เว้าง่ายๆก็คือใช้รถเกี่ยวส่วนตัวนะครับ รถเกี่ยวส่วนตัวก็ข้าวเจ้าก็บ่ได้เกี่ยวนะครับ ข้าวเจ้าก็จ้างรถใหญ่เกี่ยวนะครับ ส่วนข้าวพันธุ์ผมก็จะใช้รถน้อย ผมเก็บเกี่ยวเอาแล้วก็เป่าทำความสะอาดก่อนส่งพี่น้องนะครับ หลายคนหลายๆท่านที่เคยเป็นลูกค้านะครับ เพิ่นก็จะฮู้นะครับ ก็คือผมจะใช้อันเดียว ผมจะบ่ไปเกี่ยวหลายหม่อง บ่รับจ้าง แล้วก็บ่เกี่ยวข้าวเจ้านำนะครับ คือตัดปัญหาเรื่องข้าวปนนะครับ เพราะว่า <coughs> คันเฮาเอาไปเกี่ยวหลายอันมันก็จะปนนะครับ อาจจะมีตกค้างอยู่ในเครื่องยนต์ ในสแกนสกรูนะครับ หรือในโน่นนี่นั่นนะครับ ตะกงตะแกรงนะครับ เฮาต้องมาม้าง มาละ มาม้าง มาถอดออกทำความสะอาดนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาก็คือบ่เกี่ยวเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ คันมีข้าวปนนะครับ ผมก็อยากยืนยันกับพี่น้องลุงป้าอาน้าบ่าวนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ว่า ผมใส่รถเกี่ยวส่วนตัวนะครับ แล้วก็เกี่ยวเมล็ดพันธุ์พันธุ์เดียวนะครับ คือ กข.6 ต้นเตี้ยน่าน 59 นะครับ แล้วก็ใส่เป่าก่อนสิส่งพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบสุดท้ายก่อนจะส่งนะครับ ก็คือ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่านะครับ มันไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ นี่ครับ ครับ สำหรับ กข.6 ต้นเตี้ยน่าน 59 นะครับ มันบ่มีข้าวเจ้าปนนะครับ หรือว่ามันบ่มีข้าวสูงนะครับ ปนนะครับ ในแปลงนะครับ ถ้ามันมีมันอาจจะเกิดขึ้นจากสมมุติแปลงข้างบนนะครับ เพิ่นเฮ็ดนาหว่าน เพิ่นอาจจะเฮ็ดเหี่ย น้ำจะไหลมา หรือโน่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่ามันสิเหี่ยในแปลงเฮา หรือว่าอาจจะไป <coughs> อยู่ในขั้นตอนการหว่านต้นกล้านะครับ ตกกล้านะครับ ตัวนั้นก็แล้วแต่บริบทของพี่น้องไผมันนะครับ แต่ว่าถ้ามันปนนะครับ ถ้ามีข้าวปนนะครับ เฮาอยากเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนว เฮาก็เก็บเกี่ยวตัวมันปนออกนะครับ ง่ายๆ นะครับ เก็บเกี่ยวตัวมันปนออกเท่านั้นก็พอนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ สายเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ สายนักปลูกข้าวนะครับ สำหรับ กข.6 ต้นเตี้ยน่าน 59 นะครับ ผมหมิงพันธุ์ข้าวก็ขอบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ ที่ยังให้ความสนใจ ให้ความเมตตานะครับ แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นในพันธุกรรมนะครับ แล้วก็บริบทนะครับ ขั้นตอนการปลูก การดำ การตกกล้า การไถนา ทุกอย่างก็คือใช้แรงงานคนนะครับ ดำมือนะครับ แต่ว่าเกี่ยวผมใช้รถเกี่ยวนะครับ อนาคตก็คิดว่า จะย้อนยุคเป็นโบราณนะครับ จะย้อนยุคเป็นโบราณโดยการใช้ควายไถนานะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ แล้วก็สืบทอดวิถีวิธีทำนาแบบโบราณนะครับ นะครับ ก็จะพยายามเฮ็ดอยู่นะครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็วันที่ 10 นะครับ วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ครับ ก็อีกประมาณจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ก็บ่เกินเดือนพฤศจิกาก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อันนั้นคือ <coughs> มะลิ 105 นะครับ เพิ่นก็อายุจะประมาณส่ำกันนะครับ แต่ว่าอีก อันนี้ของน้องเพิ่นนี่เพิ่นเกี่ยวแล้วนะครับ มะลิ 105 นี่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขออนุญาตบาดคำไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ